สวัสดีนะครับผม <laughs> มองกันเต็มเลย อยู่กับพี่สันกันโคกรถไถทองคำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูช่างปองนะครับ ช่างปองน่าจะ เข้าวินนะครับวันนี้ เดี๋ยวดูว่าเขาเตรียมการยังไงมานะครับเฮ้ย
ไอ้เคมึงไปอยู่ข้างตัวนั้น
ยกลงเหรอ เอาบันไดพลาดเปล่า อู้ตะลงแบบนี้โหดไปหรือเปล่า
ไหวเปล่า
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะยก
พี่เอ เอาบ่าเข้าไปเลยมุดเข้าไปใต้แบก <laughs> นั่นแหละ ลบลบลบพี่เอ
ดันแล้วป่ะ
อุ้ย
นะตีนะดันให้มันล่วงลงอ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้
ยอมใจเลย
ยกลงเลยอ่ะ
โอ้
แสดงว่าไล่เบามาเต็มที่
ไม่เบานะ
เบาเมื่อกี้พี่เอไม่ได้ออกแรงเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ออกแรงอะไรนะ
<laughs>
โอ้โหบอกแล้วทางทุ่ง
เหล็กรู
เสร็จน้องม่วงเสร็จน้องม่วง
เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ของช่างปอง
เสร็จน้องม่วง
เปิดไอดี
แต่ทางรถอะย่ามา
แล้วมึงไม่คิดว่ากูจะต้องเดินเข้ามา
โอ้
ดีนะช่างนกยังจอดรับกู
สุดยอดเลยนะครับ โอ้อันนี้เกาะแค่นี้เองเหรอพี่
ดึงเชือกนะ ไม่ได้เอานะไงจะได้ฮีทดีๆ
โอ้นี่นะครับ อันนี้คือควงหรือว่า ฉุด
เอามือดึง เชือกดึง
อ๋อเชือกดึงติดใช่ไหม
น้ำมันอ่ะ
แต่ว่ามีแก๊สล่อนะครับ เราลองดูนะครับ
ของเขายังสวยอีเอมั้งเนี่ยเนาะ
เอา ถึงแล้วกันนะน้ำมันทางเดียวอะ
อันนี้โครงรถย่ำนานะครับแข็งด้วยนะครับ แต่ว่าโครงรถแข็งเขาก็จะหักอันนี้ลงนะพี่เนาะ นี่นะครับจัดทรงนะครับ
ไม่ได้เบานะเมื่อกี้หนักจริง
ไม่ได้ไล่เบาใช่ไหม
หนัก
โอ้ก็ทั้งเครื่องทั้งโครงไอ้ทั้งเครื่องทั้งโครงอ่ะ <laughs> แล้วตอนขึ้นพี่ทำยังไงอ่ะ ยกขึ้นอีก <laughs> ไม่น่าเชื่อครับตอนขึ้นก็ยกขึ้นนะครับ แบบนี้สบายเลย ขุบน่าจะเอาตัวนี้นะ โอ้ขุบไหนพี่เอลองยกหน่อยเขาไล่เบามาหรือเปล่าเราจะได้รู้ <laughs> ไม่ได้แสดงใช่ไหม
ลองดูดิ
<laughs> โอ้ขุบย่ำนาเลยนะครับหนักมาก
อย่าไปยกตัวนู้นตัวนู้นหนักกว่าเยอะ
ตัวนี้นี่ตัวนี้พี่เอยกไม่ขึ้นนะครับนี่ตัวนี้นี่
เราโควิดเบาอ่ะจัดแข่งที่บ้านเรา
ตัวนี้เบา
<laughs> ตัวนี้เบามาก เดี๋ยวจะฟังเสียงนะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งแป๊บนึงมันจะ
มึงก็
ใช้วิน5 ครึ่งหลัง7นะครับ
วิ่งมา เดย์อยู่หลังมันจะทางแตกอ่ะ
อ๋อ
เป็นยังหรอ นะ
ยังไม่ติดนะครับ
มีอะไรกันเนี่ย รถมันเล็กจังเลยเห็นรถ
ครับ
มึงก็ไม่ช่วยมันบ้างอ่ะมึงก็นั่ง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
เฮ้ยติดนะ เฮ้ย ไม่ทันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
หิวแก๊สขึ้นเยอะขึ้นมาเลยรถเนี่ย
ติดยากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
หนึ่งสองสาม แกดับว่ะ
แก๊สดับ
หมดแล้วมั้ง ไม่หมดแล้ว
<laughs>
เขย่า
น่าจะติดนะ โอ้ เสียงดีมาก น่าจะติดแล้วแหละ วันนี้หนาวแน่ <laughs> โอเคนะ แต่หลักกับขุบตัวนี้นะครับ
ตบปุ๊บโดดเลย ตบปุ๊บโดดเลยอะ รถมันแรงดูได้มาขนาด
เนี่ย
<laughs>
คุยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยเนี่ย
สัมภาษณ์แล้ว
สภาพอะไรอ่ะ นายป๋านบมาแล้วเหรอ
คุย คุยเก่งอ่ะไอ้ก็
โอ้หนูช่างนบมาไปหาช่างนบหน่อย สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมพระเอก
โอ้โห
มาจนเขาจะกลับกันแล้วอ่ะ
มาครับพอดีลูกค้ามาเครื่องมาสองตัว
แล้วทำไมตื่นสายจัง แล้วสปริงอ่ะ
จะกลับปุ๊บ ที่ไหนรถสตาร์ทไม่ติดอีก
อ้าว
ต้องไปช่วยก็อีก
อือหือ
ก็เลยเอาเครื่องหลานมา
อ๋อ วันนี้เอาเครื่องมาไหมเนี่ย
ชักดอ ฮะ
วันนี้ป๋าไม่ได้เอาเครื่องมา
นี่นะของหลานนี่แหละยันมานี่แหละสายแบก
เอา ครับ แบกวันนี้จะแบกใครเนี่ย
นะฮะ
แบกช่างปอง
เอามาแบกโอ้ช่างฟองก็ชักลูกร้อยชักร้อย
โอ้โห
โอ้เครื่องสนาม
โอ้โหร้อยชักร้อย
ร้อยชักร้อยไอ้ตัวติดร้อยชักร้อย
โอ้โห
เอ้ยวันเดียวยัง
สวัสดีหมดแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไป ลองเลยนะ
หึลองแล้ว
ขี่วนไม่ขี่วนไม่ใหม่ขี่วน
ครับเดี๋ยวจะให้เขาลองกับพวกช่างปองป่ะ
เดี๋ยว
ช่างลบจะลงกับช่างปองเลยใช่ไหมเนี่ยพวกผมเนี่ยคงไม่ต้องวิ่งนะมั่งเนี่ย
เอ้ยวิ่งให้ช่างดูหน่อยสิ
ยังวิ่งโอวิ่งให้ดูนะ
วิ่งไม่
ยังอยากจะดูอีกเหรอ
คือวิ่งแบบ4-5 คัน 10 คันแล้ววิ่งให้หมดเลย
อ๋อวิ่งให้หมดเลยใช่ไหม
มันต้องแบบอลังการนะ
อืมงั้นก็ไปปล่อยพร้อมกันเลย10 คันน่ะ
ใช่ประมาณนั้น
ว่าใครเข้าที่หนึ่งที่สองที่สาม
ก็ เข้ามันก็มีเฮสนุกสนานกันไป
ครับเอาแค่ครั้งเดียวให้รู้เรื่องเลยเนาะ
เอาแค่ว่าใครลูกร้อยชักร้อยใครลูก 97 96อะไรเรื่องมึง
ใครอยู่ลู่ลมก็ มัดรวมเลย
งัดรวมไป
อืมจะได้จบ
ใช่ สุดยอดสุดยอด
อืม
วันนี้แดดไม่ออกนะใช้ได้
วันนี้อากาศดีครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วันนี้คนไม่เยอะคนไม่เยอะ
ครับคนไม่เยอะ
อากาศดี
ดีแล้วแหละ
ดีแล้วดีแล้วอย่างนั้นโดน
<laughs> ครับแต่ โดน เดี๋ยวจะวิ่งทีเดียว วิ่งทีเดียวหมดเลยนะ วิ่งทีเดียวหมดเลย ทีเดียว10 คันเลยนั่นแหละแล้วก็เตรียม
ปั๊มหาย
เตรียมไม่พร้อมเลยครับเดี๋ยวจะได้วิ่งทีเดียว10 คันเลยนะทีเดียวจบ เพราะว่า วัดกันแค่นี้แหละเพราะว่ามัดรวมเลยนะเอาเถื่อนๆไปเลยนะเดี๋ยวจะวิ่ง ทีเดียวเลยจะได้รู้นะว่า ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปนะครับมีเท่าไหร่เอาวิ่งมาให้หมดนะเพราะว่าสนามก็พอได้นะครับ น่าจะ ทางนี้กินข้าวกันอยู่ เสริมพลังนะครับ ร้อยชักร้อยนะครับตัวนี้ โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ